รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้รายการเจาะใจมาเจอท่านผู้ชมในช่วงเวลาที่ในประเทศไทยของเราเผชิญวิกฤตการระบาดของโควิดระลอกที่3แล้วก็ กลายเป็นระลอกที่มีความ จะใช้คำว่ารุนแรงกว่า2ระลอกแรกก็ว่าได้มีจำนวนผู้ป่วยแล้วก็ ผู้ติดเชื้อจำนวนมากทีเดียว สิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยทุกคนรู้สึกแล้วก็เป็นห่วงตัวเองและครอบครัวและคนที่เรารักก็คือเราจะเข้าถึงกระบวนการของทางการแพทย์การรักษาการเยียวยาหรือกระบวนการต่างๆได้ครบถ้วนโดยมีกลไกอะไรที่จะช่วยให้เราไปถึงสิ่งนั้นโดยมีชีวิตปลอดภัยตลอดรอดฝั่ง จริงๆแล้วมีหลายองค์กรมีหลายกลไกและวันนี้จะเป็นองค์กรที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะคุยกับท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณดูครับสวัสดีครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจริงๆมีมาเกิน10 ปีแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
มีมาตั้งแต่ปี 2545 นะครับ
ครับถ้าชื่อดั้งเดิมก็คือ30 บาทใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็เป็นสโลแกนที่ประชาชนอาจจะคุ้นตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆแล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะไปเรื่องโควิดแบบรายละเอียดเลยว่าท่านผู้ชมตั้งแต่ก่อนป่วยจนไปถึงป่วยหรือแม้แต่การฉีดวัคซีนองค์กรนี้มีส่วนอย่างยิ่งที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์ในการดูแลตัวเองครับคุณหมอหลักการและความเป็นไปขององค์กรนี้ฮะ
คือต้องเรียนนะครับว่าก่อนหน้าปี 2545 เนี่ย
ครับ
เวลามันมีประชาชนส่วนหนึ่งเวลาเจ็บป่วยแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะเข้าไม่ถึงบริการด้วยเหตุว่า ไม่มีเงินพอหรือไม่แน่ใจว่าค่ารักษาจะแพงจนกระทั่งเราจ่ายไหวไหมดังนั้นก็มีแนวคิดของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งว่า
ครับ ครับ
เราควรจะทำให้ทุกคนในประเทศเรามีสิทธิ์
ครับ
อย่างน้อยมีสิทธิ์ที่เราเรียกว่าหลักประกันสุขภาพอย่างน้อยเมื่อเจ็บป่วยเราไปเข้ารับบริการ
ครับ ครับ
เราไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายจนกระทั่งเป็นอุปสรรคในการเข้าไปรับบริการ
ครับ
หรืออันที่สองบางครั้งเราเคยได้ยินนะครับประชาชนบางคนเนี่ยเจ็บป่วยในท้ายๆของชีวิตเป็นมะเร็งบ้างเป็นโรคหัวใจบ้างเอาเงินสะสมทั้งชีวิตจ่ายจนกระทั่งเขาเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเลย
ครับ ไม่เหลืออะไรเลยใช่
แล้วส่งผ่านความยากจนไปให้ลูกหลานต่อไปเราไม่อยากให้เห็นภาพอย่างนี้
เป็นหนี้ ครับ
ในตอนนั้นประเทศไทยเราก็มีการกำหนดว่าต่อไปนี้ การรักษาพยาบาลควรเป็นสิทธิของประชาชนก็เปลี่ยนจากในอดีตที่ใครมีกำลังซื้อก็ซื้อไป
ครับ
ก็เปลี่ยนมาเป็นสิทธิของประชาชนโดยเอาคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีหลักประกันอะไร
ครับ
บวกกับเราเคยมีสวัสดิการที่ให้กับคนยากไร้มารวมกัน
ครับ
แล้วก็บอกควรจะมีองค์กรองค์กรหนึ่งขึ้นมาเพื่อมาดูแลสิ่งนี้
ดูแลสิ่งนี้ อ่าฮะ
นั่นก็คือเป็นที่กำเกิดของสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
จะเห็นว่าเราใช้คำว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
เราไม่ใช่ว่าประกันสุขภาพเพราะว่าประกันมันเพียงแค่คุณเอาเงินมาเอาเงินมาก่อนแต่อันนี้เป็นหลักประกันว่าคุณจะไม่มีวันล้มละลายจากการเจ็บป่วยคุณจะไม่มีวันเข้าไม่ถึงบริการถ้าคุณต้องได้รับบริการที่จำเป็น
เอาเงินไปให้เขาก่อน ครับ ครับ
อันนี้คือปรัชญาสำคัญ2เรื่องใหญ่ๆของระบบหลักประกันสุขภาพซึ่งต้องเรียนคุณดูนะครับระบบหลักประกันสุขภาพไทยเนี่ยมีชื่อเสียงไประดับโลกเพราะตอนที่เราสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ต้องถือว่ากำลังพัฒนาที่มีรายได้ต่อหัวประชากรเนี่ยต่ำ
ครับ ครับ
เนื่องจากตอนนั้นอยู่ในยุค ต้มยำกุ้งหลังต้มยำกุ้งก็เลยทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยสนใจอยากจะศึกษาว่าเราสร้างหลักประกันยังไงต้องเรียนว่าเงินส่วนใหญ่ที่จะเอามาใช้จ่ายเนี่ย
ครับ มาจากไหน
ส่วนใหญ่ก็มาจากภาษีของพวกเรา
ครับ
ดังนั้นพวกเราทุกคนควรจะมีสิทธิ์อันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นของระบบหลักประกัน
ในการปฏิบัติการจริงหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี้มีข้อแม้มีเงื่อนไขมีใครไม่ได้อะไรมีโรคไหนทำไม่ได้มีสิ่งใดจ่ายไม่ได้ไหมครับ
ตอนแรกๆเนี่ยจะมี2โรคที่จ่ายไม่ได้นะครับก็คือโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
ครับ ครับ
กับโรคเอดส์ซึ่งยารักษาโรคเอดส์ตอนนั้นเนี่ยราคาแพงมาก
ครับ
หลังจากที่เรามีวิวัฒนาการในการที่ทำให้ราคายารักษาโรคเอดส์ต่ำลง
ครับ
หรือเราคิดว่ามีความสามารถในการที่จะจ่ายกรณีล้างไตก็บรรจุเข้ามาอันนี้ในแง่ของโรคนะครับแต่สิ่งที่อาจจะยังต้องดูอยู่เสมอก็คือต้องเรียนว่าการแพทย์เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ๆทุกปีดังนั้นระบบของเราเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการดูว่าวันนี้เราจะนำเทคโนโลยีอันไหนที่เหมาะสมกับประเทศเข้ามา
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ยารักษามะเร็งที่แพงมากๆถ้าเอามาแล้วไม่คุ้มบางครั้งเราอาจจะยังไม่เอาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุ้มค่า แพงเท่าไหร่เราอาจจะสู้
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องมีกระบวนการประเมินครับ
แปลว่าวันนี้ไม่มีโรคที่เราไม่รับ
ไม่มีครับยืนยัน
เป็นมะเร็ง
แม้กระทั่งโรคอุบัติใหม่ที่เราจะคุยกันเรื่องโควิดเราก็บรรจุเข้าไปอยู่ในสิทธิประโยชน์เลยว่าก็ต้องให้บริการให้การรักษา
โอเคมีบุคคลใดที่เราไม่รับ
โดยหลักการเนี่ยคนไทยทุกคนมีสิทธิ์
ครับ
แม้ไม่มีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคุณก็จะมีสิทธิ์ในประกันสังคม
ครับ
หรือไม่คุณก็มีสิทธิ์สวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการหรือเป็น
ครับ
สิทธิ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐหน่วยงานอิสระต่างๆเหล่านี้คนไทยเนี่ย
อันนี้มันซ้อนกันไหมครับถ้าใช้อันใดหนึ่งหรือใช้ทั้งสองอันยังไงครับ
ไม่ได้ครับท่านต้องอยู่ในอันใดอันหนึ่งนี่เป็นกติกาของประเทศเราเพราะฉะนั้นภาครัฐเราเนี่ยมันมีหลายระบบ
ครับ ครับ
ดังนั้นก็เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนก็แยกกันสมมติคุณดูเป็นประกันสังคม
ครับ
คุณดูก็ไม่ต้องไปอยู่ในระบบอื่นแล้ว
ในระบบนี้โอเค
จนกว่าคุณดูตกงานไปสักระยะหนึ่งคุณดูไม่มีสิทธิ์อะไรคุณก็เข้ามาอยู่ในระบบนี้
ไม่มีงาน ครับ
ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือวันหนึ่งคุณดูเปลี่ยนงานไปเข้าสู่ระบบข้าราชการคุณดูก็ไปใช้สิทธิ์ระบบ
ครับ ก็ไปอยู่ฝั่งนู้น
ก็อันใดอันหนึ่งเท่านั้นครับ
โอเคนี่คือสิ่งที่ เป็นมาหลายปีแล้วและก็ดูแลครบทุกโรคและด้วยอย่างที่คุณหมอเล่าเนี่ยครบทุกคน
ถูกต้องครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คราวนี้เราไปเรื่องโควิดเป๊ะๆเลยถ้าผมสงสัยว่าผมป่วยไม่ป่วยมันมีปัญหาหนึ่งเริ่มต้นว่าฉันควรจะไปตรวจ
ครับ อ่า
1ฟรีหรือไม่2เขาจะให้ตรวจหรือไม่
ครับ
3ถ้าไม่ฟรีผมต้องไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม
คือการที่คุณดูสงสัยว่าผมควรจะไปตรวจหรือไม่เนี่ย
ครับ
เราต้องยอมรับว่าถ้าทุกคนบอกว่าในประเทศนี้ผมควรจะต้องตรวจ บ้านเรานี่ไม่มีทรัพยากรไม่มีแพทย์ไม่ไหวหรอก
ใช่ไม่มีทาง ฮะ
มันจะต้องบอกว่าคนไหนที่ใกล้เคียงว่าจะเป็นที่เราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง
ครับ
เราควรจะเอามาตรวจก่อน
ครับ
นี้ไอ้คำว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คืออะไร
คำว่ากลุ่มเสี่ยง ต้องจำกัดอันนี้ให้ได้
ต้องเรียนว่านิยามของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมมติในเมื่อปี
ครับ
2563 เดือนมีนาที่มีโควิดใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราจำได้จะบอกว่าราชการบอกว่าใครคือกลุ่มเสี่ยงคือคนต้องมีอาการไข้
อืม
ไอคล้ายๆอาการทางเดินหายใจ
อืมครับ
ท่านไปตรวจ
ครับ
แต่เมื่อผ่านไปผ่านไปเราก็พบว่าโควิดนี่ไม่มีอาการก็เป็นไปได้
ก็มี
ก็มีดังนั้น วันนี้ณวันนี้
ครับ
เราบอกว่าอย่ามาดูที่อาการเลยแม้แต่คุณไม่มีอาการนะแต่ขอให้ว่าคุณลองนึกถึงตัวคุณเองดู
ฮะ
ถ้าคุณเดินออกไปข้างนอกคุณไม่ค่อยได้ใส่หน้ากาก แล้วคุณไปคุยกับคนอื่นเนี่ยห่างกันไม่เกิน1 เมตรและคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเป็นโควิดเนี่ย
ปรากฏว่ามีข้อมูลแล้วว่าคนที่คุณคุยด้วยเป็น
คุณ อันนี้คุณเสี่ยงสูงแล้วคุณต้องไปตรวจ
ครับ
แต่อย่างเวลาเราพูดอย่างเงี้ยประชาชนบางคนบอกโอ้โหถ้านิยามนี้ผมก็ยังงงๆอยู่
ใช่เพราะผมก็ไม่รู้ว่ากว่าผมจะได้ข่าวสมมติผมเป็นกว่าหมอจะรู้ว่าผมเป็น
ก็ถูกต้อง ถูกต้องครับ
หมอไปไหนอีก 7-8 วันแล้ว
ดังนั้นเราก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ว่าถ้าคุณดูสงสัยเนี่ยคุณดูช่วยไปถามคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลที่คุณดูจะไปตรวจเลย ทั้งรัฐและเอกชนเดินเข้าไปถามเลยว่าผมเนี่ย
อ่า
ทำงานอย่างคุณดูเนี่ยต้องออกจากบ้านอย่างเงี้ยพฤติกรรมอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
คุณหมอคิดว่าผมเสี่ยงหรือไม่คือในอดีตเราจะเห็นว่าคนไข้บอกว่าผมเดินขับรถเข้าไปเลยไปตรวจ
อ่า
เราไม่อยากให้เกิดบรรยากาศแบบนี้เพราะถ้าเกิดอย่างนี้นี่จะโกลาหลมากเราก็ขอว่าให้คุณหมอหรือบุคลากรการแพทย์เราซักประวัตินิดนึง
อ่า ครับ ครับ
นี่การตรวจเนี่ยคุณหมอจะถามแล้วใครจ่าย ถ้าคุณหมอปัจจุบันถ้าคุณหมอใช้ดุลพินิจเนี่ยคุณหมอมาเก็บจากสปสช.ได้ไม่ต้องเก็บจากคุณดู
คุณหมอถ้าผมเนี่ย อาจจะคิดไปเองหรือเป็นจริงว่าเฮ้ยผมไปตรงนั้นอาจจะมีเห็นมันมีข่าวในโซเชียล
ใช่ครับ
แล้วผมรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายไออะไรก็ว่ากันไปแต่หมอไม่ยอมสั่งตรวจแต่ผมไม่สบายใจแล้วผมกลัวมาติดคนที่บ้านกรณีอย่างนี้มันจะทำไงดีครับ
คือคุณหมอควรจะให้คำแนะนำว่าทำไมจึงไม่ตรวจ
อ๋อควรจะมีสิ่งนี้
ควรจะมีสิ่งคำแนะนำเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณดูบอกว่าผมเพิ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยที่ผมรู้สึกไปสัมผัสมาเนี่ย
อ่า
ตรวจวันนี้คุณหมอผมเป็นหมอผมจะบอกคุณดูตรวจวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันไม่เจอแต่ถ้าอีกสัก3
ไม่เจอ
วันคุณดูอยู่บ้านก่อนนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะสัก 3 วันคุณดูมาตรวจใหม่
อืม กลับมาใหม่อ่า
มันจะถึงระยะฟักตัวของมันไอ้ที่คุณดูบอกว่าวันนี้เสี่ยงเนี่ยอันนี้จะเป็นประโยชน์มากกว่า
อ่า ครับ
เราจึงไม่ปรารถนาจะให้ว่าใช้ทรัพยากรโดยที่ไม่มีประโยชน์
ตรวจไปก็ไม่เจอก็จะตรวจไปทำไม
ตรวจไปก็ไม่เจอแล้วคุณดูอาจจะประมาทด้วยว่าโอ๊ยผมไม่เจอแล้วทั้งที่ไม่ใช่คุณดูกำลังอยู่ในช่วงฟักตัว
ครับ
เราก็ต้องแนะนำอย่างนี้เพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณหมอพิจารณาแล้วว่าคุณดูต้องตรวจอย่างเช่นมาเล่าให้ฟังว่าที่ไปเจอมาเมื่อ3 วันที่แล้ว
ครับ
วันนี้มางั้นต้องตรวจละเพราะว่าครบระยะฟักตัว
ครับ
อย่างเงี้ย โรงพยาบาลก็มาเก็บกับสปสช.ไม่จำเป็นต้องเก็บกับคุณดูสำหรับคุณดูอาจจะบอกผมไม่มีปัญหา 3,000 4,000 5,000 6,000 ผมตุคนจ่ายได้แต่ชาวบ้านบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้
ผมยินดี ครับ
แล้วมันถ้าเกิดเราไปบอกว่ามีเงื่อนไขว่าคนนี้ต้องจ่ายคนนี้ไม่จ่ายชาวบ้านบางคนอาจจะบอกว่างั้นผมไม่ไปตรวจ ไอ้คนที่ไม่ไปตรวจแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยไอ้นี่อาจจะเสี่ยงหนักเราไม่อยากให้เกิดบรรยากาศนี้เราเลยต้องประกาศว่าทุกคนที่จะตรวจคุณหมอสั่งตรวจเมื่อไหร่เราจ่ายบอกผมไม่มีปัญหา 3,000 4,000 5,000 6,000 ผมตรวจจ่ายได้แต่ชาวบ้านบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้
ผมยินดี ครับ
แล้วมันถ้าเกิดเราไปบอกว่ามีเงื่อนไขว่าคนนี้ต้องจ่ายคนนี้ไม่จ่ายชาวบ้านบางคนอาจจะบอกว่างั้นผมไม่ไปตรวจ ไอ้คนที่ไม่ไปตรวจแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยไอ้นี่อาจจะเสี่ยงหนักเราไม่อยากให้เกิดบรรยากาศนี้เราเลยต้องประกาศว่าทุกคนที่จะตรวจคุณหมอสั่งตรวจเมื่อไหร่เราจ่าย
ทางสปสช.จะจ่ายทั้งหมดคำถามคือ
ถูกต้องครับ
รวมทั้งโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนคลินิกใดก็ตามที่รับการตรวจหรือไม่
ถูกต้องครับเพราะว่าการที่คนจะตรวจได้เนี่ยขณะนี้ท่านต้องผ่านเกณฑ์การประเมินของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
ดังนั้นหน่วยใดที่ผ่านแล้วเราถือว่าอยู่ในระบบที่มาเบิกกับเราได้หมดส่วนใหญ่โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศนี้ตรวจได้หมดแล้วครับ
ก่อนหน้านี้มีปัญหาประเภทว่า ไปแล้วไม่ได้ตรวจเยอะไหมครับ
ก็ ต้องเรียนว่าในแรกๆเนี่ยเกิดปัญหาว่าไม่มีที่ตรวจเพราะว่าศักยภาพในการตรวจไม่มี ถ้าจำได้ในเดือนมีนาปี 2563 มีแหล่งตรวจได้2แห่งนั่นเองคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับโรงพยาบาลรามาตอนหลังเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้พยายามขยายศักยภาพนี้ขึ้นขณะนี้ทั่วประเทศมีตั้ง
ครับ
200-300 แห่งที่ตรวจได้คุณเดินไปทุกจังหวัดมีหมดทุกโรงพยาบาลตรวจได้หมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาของการที่สถานที่ตรวจจึงไม่ได้เป็นประเด็นในปัจจุบันนี้แต่เป็นประเด็นเรื่องก็คนไหนเสี่ยงกันแน่คนไหนต้องตรวจกันแน่
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นที่ถกเถียงกันเราเลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แล้วกันคุณหมอสั่งตรวจเมื่อไหร่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วมาเบิกกับเราครับ
ครับ อันนี้คือหลักการ
หลักการครับผม
แต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลที่ท่านเจอมาเป็นอย่างไรก็ต้องไปพิจารณาว่าเขาทำอะไรยังไง
ต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้ติดตามกติกาที่เราเปลี่ยนไปบางที่เนี่ยก็ยังไปเก็บเงินจากประชาชนอยู่
อย่างนั้นไหม ครับ
แม้จะรู้ว่ากึ่งๆแต่หมอก็สั่งตรวจแล้วยิ่งหมอสั่งตรวจเมื่อไหร่เราต้องถือว่าใช้ได้แล้วมาเบิกกับเราเพื่อนเขาไม่รู้เขาเลยไปเก็บกับชาวบ้านบางทีชาวบ้านก็ออกไปลงโซเชียลมีเดียบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องทำความเข้าใจไปว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านเนี่ยท่านกรุณาคืนเงินให้ชาวบ้าน
ฮะ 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 ครับ
แล้วมาเบิกจากเราแทนเพราะราคาที่เราให้ก็ไม่ได้ต่างจากที่นั่นเก็บจากชาวบ้านและในอดีตมันอาจจะมีข้อกล่าวหาเราว่าโอ้ยเบิกสปสช.นี่อย่าไปนั่นเลยระบบราชการรอนาน
ฮะ ครับ ครับ
เราก็พยายามปรับให้เบิกเร็วขึ้น
ครับ
เราพยายามสื่อสารว่ากติกาเราเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าคนไข้เดินเข้ามาแล้วท่านคิดว่าควรจะตรวจท่านอย่าไปเก็บเขาเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเขามาได้ตลอดเพื่อเราจะได้ค้นหาโรคได้เร็วขึ้น
โรงพยาบาลหรือคลินิกหรือสถานประกอบการสามารถปฏิเสธการตรวจโดยไม่เจอหมอได้ไหมครับ
ในอดีตอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยความที่จำนวนเยอะแต่ในปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่าการที่ประชาชนเดินเข้าไปเหมือนท่านกำลังไป
ครับ ผมคิดว่าผมเป็น
แต่การที่ท่านต้องเอาสิ่งแปลกปลอมใส่เข้าไปในจมูกเกิดท่านเกิดอันตรายท่านมีโรคเลือดออกง่ายการที่ไม่พบใครเลยไม่ถามใครเลยเรียนตรงๆว่าหลักการแพทย์ไม่ควรเป็นอย่างนั้นเราก็พยายาม
อ๋อ ไม่ควรเป็นว่าไม่มีใครมาตรวจอะไรให้เลยแล้วก็ไล่กลับเนี่ย
ตัวอะไรเลย ไม่ควรเป็นอย่างนั้นไม่ควรจะมีเหตุการณ์นั้น
ไม่ควรจะมี มันยังมีกรณีแบบนี้ไหมครับที่บอกว่าถ้าโรงพยาบาลใด ตรวจแล้วเจอต้องรับ
ในอดีตเนี่ยเนื่องจากเราอยากให้คล้ายๆว่าตรวจที่ไหนก็รับรักษาที่นู่นเลยเผอิญในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาโอ้โหจำนวนคนไข้มันเพิ่มขึ้นมาก
ใช่ เยอะมากครับ
โรงที่ตรวจมันกลายเป็นเตียงไม่พอ
ครับ
อันนี้เราต้องมองโรงพยาบาลในแง่ดีก่อนเขาไม่มีเตียงดังนั้นกติกานี้ทำให้เป็นอุปสรรคที่เขาจะตรวจเขาก็เลยติดประกาศว่าน้ำยาหมดบ้างอะไรบ้างตอนหลังโรงพยาบาลต่างๆก็มาเฉลยหรือว่ามาเปิดเผยว่าอ๋อจริงๆน้ำยาผมไม่ได้หมดหรอก
ครับ ใช่ เตียงไม่มีแล้ว
เตียงไม่มีตอนนั้นเราก็เลยประชุมกันว่าต่อไปนี้เตียงในโรงพยาบาลอาจจะไม่พอเราก็ขยายไปที่โรงแรมก็ได้ไปโรงพยาบาลสนามก็ได้
Hospital
hospitel บ้างขณะนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
เราก็แก้ไขและชี้แจงกับโรงพยาบาลว่าถ้าท่านตึงจริงๆและเต็มจริงๆเนี่ยท่านกรุณาแจ้งเรามาก็ได้1330ก็ได้หรือ1668ของกรมการแพทย์ก็ได้หลายครั้งที่1330เราเนี่ยมีคนไข้โทรมาบอกว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ไม่มีเตียงแล้วจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนประสานหาโรงพยาบาลที่2 แล้วก็เอารถไปรับท่านเพื่อไปโรงพยาบาลที่
ทำไง ฮะ ครับ
2ทั้งหมดนี้เราจ่ายค่ารักษาค่าอะไรให้หมดนะครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดตั้งแต่ท่านรู้ว่าท่านต้องไปตรวจคัดกรองจนกระทั่งท่านบวกท่านเข้าโรงพยาบาลเราก็ตามไปจ่ายให้หมดเพราะว่าเพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้เงินเป็นอุปสรรคในการเข้ารับบริการ
องค์ จนกระทั่งท่านเข้าโรงพยาบาล ครับ ครับ
นะครับแม้กระทั่งท่านต้องเข้า ICU ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราก็ตามไปจ่ายท่าน
เอกชนด้วยเหรอ
เอกชนด้วยครับคุณนะครับ
ผมต้องจ่ายส่วนต่างไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับเอกชนเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเอกชนเนี่ยเราคุยกับเอกชนโรงพยาบาลเอกชนว่าถ้าเกิดมีคนไข้โควิดเนี่ยท่านจะให้บริการอย่างไร
ครับ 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 อืม
ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้มันมีระบบที่ฉุกเฉินที่เราไปรับโรงพยาบาลเอกชนอยู่แล้วท่านขอใช้รายการดังกล่าวเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งและขอเพิ่มรายการเพิ่ม
ครับ ครับ
โดยเราตอนนั้นเราก็ทำเรื่องเข้าครม.ขออนุมัติตรงนี้เพราะฉะนั้นราคาที่โรงพยาบาลเอกชนเสนอมาเป็นราคาที่โรงพยาบาลเอกชนทุกคนพอใจผมยกตัวอย่างนะครับ ICU วันละ 5,000 บาท โรงพยาบาลห้อง negative pressure ที่เป็นห้องความดันลบ
ห้องความดัน
วันละ 2,500 บาท
ครับ
โรงแรมคืนละ 1,500 บาท
ครับ
โรงพยาบาลสนามคืนละ 1,500 บาททุกคนเนี่ยดูราคากันหมดแล้วเพียงแต่ว่าที่มันเกิดปรากฏการณ์ในวันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยท่าน ไม่ได้ปฏิบัติตามกติกาที่ตกลงกันไว้หมายว่าคุณดู
ท่านนี่คือผู้ป่วยหรือโรงพยาบาลอ๋อโรงพยาบาล
โรงพยาบาล สมมติ ท่านบอกว่าท่านจะเก็บคนไข้ ICU 5,000 บาท
ครับ
แต่ท่านเก็บสปสช. 5,000 แต่ท่านจะไปเก็บคนไข้อีก 3,000 อย่างนี้จริงๆท่านผิดกติกาเพราะฉะนั้นใครร้องเรียนมากับเราเราจะขอให้ท่านคืน
อ๋อ
3,000 บาทนี้เข้าไป
ครับ
แต่มีบางกรณีเหมือนกันที่โรงพยาบาลเอกชนบอกว่าไม่มีอยู่ในรายการที่ตกลงกันไว้
ครับ
กรณีนี้เรากำลังแก้ไขให้อยู่ก็คือว่าเราขอ
เช่นอะไรครับคุณหมอ
เช่นตอนนี้ล้างไต
ครับ
แต่ก่อนบอกว่าโควิดไม่มีคนไตวายเลยแต่ว่าวันนี้มีล้างไตแล้วไม่อยู่ในรายการท่านก็เสนอเรื่องมาท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขท่านก็จะรับเรื่อง
ครับ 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 ครับ
ไปเสนอครม.ว่าขอขยายรายการนี้นะแล้วเมื่อได้รายการนี้มาสปสช.ก็จะจ่ายตัวนี้คืนให้ท่าน
ครับ ถ้าผมมองแบบ คนทำธุรกิจอ่ะผมก็เก็บเตียงไว้ให้กับคนที่จ่ายแพงกว่าสปสช.จ่ายให้ผมไม่ดีกว่าเหรอ
ก็เป็นไปได้เนี่ย
จะเกิดประเด็นนั้นไหมครับ
เกิดประเด็นฮะอย่างที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าคนที่ป่วยจากทองหล่อส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีฐานะ
ครับ
ก็เชื่อว่ามีการแย่งเตียงกันในเชิงอย่างนั้นแน่นอน
น่าจะมีเหตุนั้น
น่าจะมีอย่างนั้นบางท่านอาจจะไม่
ซึ่งอันนี้เราเข้าไปถึงตรงนั้นไม่ได้เราสร้างกลไกอันนี้ได้แต่เราไปบังคับเขาขนาดนั้นไม่ได้
ได้เราไม่ทราบ แต่ต้อง เรียนคุณดูนะครับว่าทุกคนที่ป่วยเป็นโควิดเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเนี่ยโรงพยาบาลต้องรายงานต่อกระทรวงสาธารณสุขทุกรายเดี๋ยวเราก็ต้องรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่ดีแต่สถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียนว่า
อ๋อ
คนป่วยส่วนใหญ่เนี่ย มันลงไปสู่รากหญ้ามากขึ้น
ครับ
เราก็คิดว่าบรรยากาศของการแย่งเตียงอย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องเรียนว่าน้อยลงจะเห็นว่า
ครับ
ประชาชนบางกลุ่มตอนนี้เราขอแค่หาเตียงให้เขาได้เขาก็ดีใจ
ครับใช่ครับ
เขาไม่ใช่ต้องการอะไรมากกว่านี้
ใช่ครับแค่ต้องการหาย
ขอให้เขา ใช่ครับต้องการหายดังนั้นคุณดูจะเห็นนะครับว่าคนที่ติดเชื้อมากที่สุดคือติดเชื้อในครอบครัว
ใช่ครับ
เพราะเราเนี่ยไม่เคยคิดว่าอยู่ในครอบครัวเราต้องใส่มาสก์ตลอดเวลาห้ามมายุ่งกับผมผมต้องอยู่ซ่อนอยู่ในตัว
ใช่ พ่อแม่ลูกต้องห่างกัน2 เมตรโอ้ยตาย
ถ้าห่างกัน กินอาหารก็แยกกันเราไม่เคยชินกับระบบแบบนี้ในสังคมไทย
ครับ
แล้วบางครั้งเราไปติดผู้สูงอายุผู้สูงอายุเสียชีวิตก็มีดังนั้นเราต้องแยกท่านออกมาเร็วที่สุดเราจึงขอร้องท่านว่าบางทีท่านอย่าเลือกห้องท่านอย่าเลือกโรงพยาบาล
งั้นเราไปเรื่องการได้ที่รักษาพยาบาลตอนนี้เรามีอุปสรรคไหมครับก่อนหน้านี้เห็นว่ามีที่ว่าโทรไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่มีเตียง
ต้องเรียนว่าดีขึ้นเยอะและปัญหาสำคัญจริงๆมันอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นจะเห็นว่าเชียงใหม่นี่ก็เยอะนะฮะ
ครับ ครับ
ชลบุรีก็เยอะต่างจังหวัดบางที่ก็เยอะแต่ด้วยระบบบริการของต่างจังหวัดเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเขาเรียกอะไรเป็น
ครับ
unity เพราะฉะนั้นในภาวะวิกฤตนี่ง่ายอย่างเชียงใหม่เห็นไหมเปิดสนามกีฬาเป็นโรงพยาบาลสนาม
อ่า อ่า ฮะ
นักศึกษาติดเอานักศึกษาลงเลยเป็นร้อยคนแต่คนกรุงเทพไม่ใช่บางทีเป็นคนชั้นกลางบ้างอุ้ยไปอยู่โรงพยาบาลสนามความเป็นส่วนตัวน้อย
ไม่ยอมเงี้ย อ่า
อยากจะไปอยู่โรงแรมบ้าง
อ่า
โรงแรมก็จะเลือกโรงแรมอีกซึ่งเราก็พยายามแก้ไขที่จะทำยังไงให้ท่านได้สิ่งที่พึงพอใจที่สุด
ครับ
สถานการณ์ช่วงเมษาที่ผ่านมาต้องเรียกว่าตึงตัวมากเพราะจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยจากวันละ100เป็นพัน 2,000
ครับ
ใครดูข้อมูลนี้ก็ตกใจเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระมัดระวังหมดยังไม่อยากเอาเข้าถ้าไม่จำเป็นแต่สถานการณ์ขณะนี้จะเห็นว่ามันเริ่มทรงตัวมาระยะหนึ่งและคนไข้ที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามหรือโรง
ครับ
hospital เนี่ยจำนวนหนึ่งได้ออกไปแล้วจะเห็นว่าจำนวนออกกับจำนวนเข้านี้จะเริ่มใกล้เคียงกันแล้ว
หายแล้ว ครับ
ดังนั้นสถานการณ์ความตึงตัวของเตียงเนี่ยจะดีขึ้นแต่อะไรก็ตามขณะนี้จะดูติดตามสถานการณ์จะเห็นว่าเริ่มลงไปอยู่ในชุมชนแออัดดูติดตามสถานการณ์จะเห็นว่าเริ่มลงไปอยู่ในชุมชนแออัด อันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะกังวลนิดหน่อยเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยเชิญออกมารักษาก็ยังไม่ออกเพราะว่าเป็นห่วงลูกห่วงแม่ห่วงพ่อท่านไม่สะดวกที่จะออกมาเราต้องจัดใกล้บ้านท่านไหมไม่จำเป็นต้องจัดโรงพยาบาลให้เขาเขาไม่ได้สนใจจะไปโรงพยาบาลเอกชนหรือไม่เขาสนใจว่าเขาจะดูแลลูกหลานเขาได้หรือไม่ยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนให้เหมาะสม
อ่าใช่ ถ้าเป็นคนป่วยอยู่บ้านแล้วป่วยแล้วรู้ตัวว่าแย่แล้วบังเอิญอาจจะไม่มีญาติอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ควรทำคือ2หมายเลขนี่แหละ
จริงๆเราอยากให้ท่านโทรทั้ง3หมายเลขนะมี1668 1669 1330ท่านโทรมาปรึกษาได้ในช่วงที่ผ่านมาต้องเรียนนะครับมีประชาชนบางคนเนี่ยใช่ครับเพราะว่าในช่วงแรกเราไม่คิดว่าประชาชนจะเยอะขนาดนี้ที่เป็นคนป่วย
มันมีปัญหาว่าโทรไม่มีคนรับ ครับ
อย่างเช่น1330ที่เราดูแลเนี่ยตอนแรกเราเตรียมไว้แค่100คู่สายไม่พอ
ครับ
เราต้องเปลี่ยนเป็น300ตอนนี้600แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเพิ่มเป็น 1,600 แล้ว
ครับ
เพราะเรารู้ว่าความต้องการเนี่ยท่านไม่ได้แค่หาเตียงอย่างเดียวนะถามคำถามเสียตังค์เต็มไปหมดเราก็ต้องขยายรองรับกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ต้องเรียนว่าการหาเตียงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเนื่องจากว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ผู้ป่วยส่วนหนึ่งไม่มีเตียงจะส่งไปดังนั้นท่านก็ต้องอยู่บ้านช่วงหนึ่งทีนี้ช่วงที่อยู่บ้านเราจะทำอย่างไรเราต้องหาคนโทรกลับไปให้ท่านเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ท่านสบายใจว่าเรายังดูแลท่านอยู่นะ
3เบอร์นี้ลิงก์กันไหมครับ
ลิงก์กันหมดนะฮะตอนนี้
สมมุติบางคนเนี่ยกลัวโทร1330แล้วเขารับเรื่องแล้วแต่เนี่ยรอตั้งนานไม่เห็นมามีใครมาเลยโทรอีกเบอร์นึง
โอเคครับ ทั้งหมดก็จะเชื่อมกัน
ไม่จำเป็นไม่มีผลใช่ไหมฮะ
ไม่มีผลฮะ
เมื่อเชื่อมได้เบอร์ใดเบอร์หนึ่งแล้วแปลว่าท่านเข้าสู่ระบบแล้ว
ถูกต้องครับผม
มีข้อมูลเฉลี่ยของเวลาหลังจากการโทรไหมครับ
คือทั้งหมด
เช่นถ้าผมรออยู่วันหนึ่งแล้วยังไม่มีอะไรมาเลยเนี่ย
ถ้าณปัจจุบันเนี่ยไม่ควรจะเกิดแล้ว
ถ้าท่านโทรไปแล้วมันเพิ่ง3ชั่วโมง4ชั่วโมงท่านไม่ต้องกังวล
ครับ
มันยังไม่อยู่ในมันยังอยู่ในเกณฑ์
ถูกต้องครับถ้าทุกๆ6ชั่วโมงไม่มีคนโทรกลับมาหาท่านอันนี้ผิดปกติแล้วฮะท่านต้องโทรกลับมา
ใช่ไหมฮะ 6ชั่วโมง
ถูกครับเพราะเรา
ถ้าเขายังไม่มาเขาจะโทรมาหา
ถูกต้องครับจะมีคนโทรกลับไปครับ
สิ่งที่คุณหมอเล่ามาเนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นกึ่งๆอุดมคติคือสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุด
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันสมบูรณ์เมื่อไม่นานมานี้หรือว่ามันกำลังจะสมบูรณ์หรือว่าเพราะว่าเพื่อนผมยังชวนผมทำประกันโควิดอยู่เลยเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นทั้งบ้านแกลองคิดดูนะ
ครับ
ตังพอรักษาไหมตังจะหมดนะไอ้ของรัฐเนี่ยเขาพอช่วยแกไหมแกยังช่วยตัวเองได้ไปทำประกันอะไรอย่างเงี้ย
ในอดีตเนี่ยถ้าคุณดูติดตามจะพบว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของเราเนี่ยรักษาตั้งแต่โรคราคาถูกไปจนราคาแพงผ่าหัวใจมะเร็งอะไรก็รวมอยู่ในเรียกว่าสิทธิประโยชน์หมด
ครับ
โควิดก็ไม่เว้น
เดี๋ยวนะคุณหมอกำลังจะบอกว่ามันสมบูรณ์แล้วระบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเลย
ผมคิดว่าในขณะนี้มันเกือบจะเรียกว่าเข้าสู่ใกล้จุด
เพื่อนผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลไม่นานเนี่ยจ่ายไปหลายแสนเลยครับเอกชนครับ
ครับ แต่ว่าอันหนึ่งที่เป็นกติกาปัจจุบันสำหรับโควิดคือถ้าท่านมีประกันเอกชนแล้วเนี่ยเราจะขอเก็บจากประกันเอกชนท่านก่อน
ประกันสุขภาพของท่านเนี่ยเอกชน
ถูกต้อง ครับ เพราะเพื่ออะไรเพื่อประหยัดงบประมาณของราชการเพราะว่าท่านมีกำลังซื้อถ้าท่านซื้อได้
ซึ่งก็ดี ครับ
cover จนหมดไม่มายุ่งกับเราเลยอันนี้ยิ่งดีเลยถูกต้องแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกว่า
ก็เอาตังค์ไปช่วยคนอื่น ถ้าไม่ไหว
ไม่ไหวท่านขอให้นึกถึงว่าระบบนี้ยังเป็นระบบที่พึ่งของท่านได้
แล้วสมมุติผมอยู่ในเขาเรียกอะไรประกันสังคมใช่ไหม
ครับผม
ผมจะได้สิ่งนั้นไหมครับ
ได้เหมือนกันเพราะว่า3ระบบ4ระบบเราคุยกันหมดแล้วว่ากติกาเหมือนกันหมด
สำหรับโควิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอให้เป็นคนไทย
สำหรับโควิด คุณต้องได้สิทธิ์ถูกต้องครับ
คุณอยู่ในระบบนี้หมด
ต้องเรียนว่าโควิดมันไม่เหมือนโรคทั่วไปนะครับถ้าโรคทั่วไปคุณดูเป็นโรคหัวใจคุณดูว่าจะบอกว่าผมขอเข้า
ครับ
VIP เลยนะ
ครับ
ขอพักแบบระดับ First Class เลย
ครับ
แล้วก็พยาบาล3คน5คนมาเฝ้า
โอ้โห
แต่โควิดนี่มันไม่ใช่โรคอย่างนั้นเพราะว่าคุณดูอยากได้พยาบาลเฝ้าก็มีพยาบาลคนไหนจะไปเฝ้า
ไม่มีเจ้าหน้าที่
ไม่มีเจ้าหน้าที่บอกว่าผมไม่เสี่ยงกับคุณ
ตึงมือหมดทุกคนแล้วด้วย
ถูกต้องดังนั้นโรคนี้ต้องเรียกว่าเป็นโรคที่พิเศษ มันไม่ใช่เป็นโรคที่เราจะเลือกอะไรได้
คุณจะหวังสบายไม่ได้เพราะมันเป็นกับคนทั้งประเทศ
ไม่ได้ ถูกต้องแต่การที่ประชาชนจะไปประกันนู้นประกันนี้เราคงไม่ห้ามเพราะถือว่าคุณมีสิทธิ์
ครับ ครับ
ก็มาเสริมกับสิ่งที่เรามีอยู่
ครับ
ถ้ามันเสริมได้เราก็ยินดีเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเสริมไม่ได้รัฐจะเข้าไปดูแลท่าน
ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีประกันท่านเลยต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของท่านมาจ่ายเพื่อโควิด14วันที่ท่านป่วยและหลังจากนั้นท่านก็เป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมด
ครับ
ใช้หนี้กันอีกเท่าไหร่ไม่จบนี่คือปรัชญาของมันถามว่าสมบูรณ์แบบไหมเราอยากให้สมบูรณ์แบบเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยคนหนึ่งล้านหนึ่ง500,000 600,000 เราจะมีคนยากจนใหม่เกิดขึ้นอีกเต็มไปหมดแล้วมันจะทำให้สังคมเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ดังนั้นเราต้องออกมายืนยันแล้วยืนยันอีกว่ารัฐดูแลแน่ๆรัฐดูแลแน่ๆโดยผ่านกลไกที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ อืม ฮะ อ่า เสร็จ ครับ ครับ
ในอดีตท่านอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงประโยชน์ของมันในอดีตท่านไม่จำเป็นต้องสนใจระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแต่วันนี้โควิดจะเข้ามาช่วยดูแลท่านขอให้มั่นใจว่าท่านอย่าขังตัวเองไว้ที่บ้านแล้วบอกว่าผมไม่เอาผมกลัว
ครับ อืม
ว่าเป็นแล้วผมมีค่าใช้จ่ายสูง
อืม
ไม่ควรมีความคิดนี้รัฐจึงจะเข้ามาดูแลตรงนี้เพื่อทำให้โควิดนี้มันหมดไปแล้วก็
อืม
สามารถที่กลับมาดำรงชีวิตแบบเดิมได้
การได้รับการรักษาการได้รับการตรวจเป็นสิทธิของท่านสิทธิแปลว่าท่านได้แน่ๆมีอะไรที่ท่านพึงรู้ว่า
ถูกต้องครับ
เช่นเมื่อกี้หมอบอกไปอย่างหนึ่งแล้วผมจะเอาพยาบาล 7-8 คนมาดูแลผมคนเดียวผมจะเอาห้องส่วนตัว
โอเคถูกต้องใช่
สุขสบาย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
มีอะไรที่พึงรู้ว่าคุณได้พื้นฐานแน่แต่คุณไม่ใช่ได้แบบอย่างที่คุณตามใจปรารถนา
ต้องเรียนว่าไอ้ความที่คุณจะเลือกได้ส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยการรักษาพยาบาลก็คือความสะดวกสบาย
ครับ ครับ
บางครั้งอยากจะได้ห้องพิเศษอยากได้อะไรนี้นี่คือความสะดวกสบายแต่ถ้าเป็นการรักษาพื้นฐานมันจะไม่ควรจะมีอะไรแตกต่างกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านจ่ายเยอะท่านจะได้ยาวิเศษเพื่อรักษาโควิด
อืม อืม
แต่ถ้าคุณไม่จ่ายคุณจะได้ยาธรรมดาที่รักษาโควิดมันไม่ควรเกิดแบบนี้ท่านต้องได้ฟาวิพิลาเวียซึ่งทุกคนต้องได้หมดนี่คือปรัชญาของสิ่งที่เรียกว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งผมก็ยืนยันอีกครั้งนะครับเราไม่ได้ไปเอาเงินจากใครมาอันนี้เป็นเวลาที่เราจะเอาเงินภาษีของท่านได้คืนในส่วนที่ท่านได้เคย
ครับ ครับ ครับ
ให้กับภาครัฐที่เอาเงินของท่านมาใช้แล้วรัฐบาลเองก็สร้างความมั่นใจโดยการยืนยันแล้วว่าเราจะเอาเงินตรงนี้มาดูแล
ครับ ครับ
เพื่อให้ผ่านไปได้
ครับ
ครับ
มีข้อมูลที่คุณหมอได้คุยกับผมก่อนเข้ารายการว่าจริงๆอยากเสริมบางเรื่อง เช่นเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วย
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องความเข้าใจต่อวัคซีน
โอเคครับ
ว่ามันมีผลต่อคนจำนวนมากอย่างไรแค่ท่านเลือกว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดจะได้ฉีดหรือจะไม่ได้ฉีดอะไรเหล่านี้
ต้องเรียนว่าวัคซีนเป็นกลวิธีหนึ่งในการที่จะหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับแต่เนื่องจากจำนวนวัคซีนตอนนี้มันยังไม่เยอะแต่อีกไม่นานเนี่ยจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ ครับ มันจะค่อยๆเยอะขึ้น
จะค่อยเยอะขึ้น
ครับ
ดังนั้น การฉีดวัคซีนที่เยอะขนาดนี้ในประเทศไทยเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
ตอนนี้เนื่องจากวัคซีนทุกชนิดเป็นอยู่ระหว่างการศึกษาทดลองหมด
ครับ
ดังนั้นการนำเข้ามารัฐจะเป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ
ในการนำเข้ามาแล้วก็ขณะนี้รัฐบาลก็ตัดสินใจแล้วว่าจะฉีดให้ทุกคน
ครับ
แต่การฉีดวัคซีนมันก็อาจจะมีผลเสียเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ท่านเกิดผลข้างเคียง
อืม
เราไม่หวังว่าท่านจะเกิดตรงนั้นแต่ว่าบางครั้งเหตุสุดวิสัยจริงๆมันอาจจะเกิดทำให้ท่านถึงขนาด
ครับ
เจ็บป่วย
ครับ
ต้องล้มหมอนนอนเสื่อจากวัคซีนไป
ครับในโลกโซเชียลมันผมไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมอุตลุดไปหมดเลยตอนนี้
คือมีบางท่านที่เกิดผลข้างเคียงจากวัคซีนจริง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นชั่วคราวและกลับคืนมาได้แต่ความเป็นชั่วคราวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ท่านเสียทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ
ครับ ครับ
อย่างนี้เราถือว่าท่านเกิดความเสียหาย
ครับ
จากการฉีดวัคซีน
ครับ
วัคซีนเนี่ยจริงๆท่านไม่ทำอะไรท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆแต่วัคซีนอยู่ๆเรานำเข้าร่างกายเราเกิดเสียหายเนี่ยรัฐบาลก็จัดงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อมาดูว่าถ้าท่านเกิดความเสียหายเนี่ยอย่างน้อยรัฐบาลแสดงความจริงใจว่าเราจะช่วยจ่ายเงินให้ท่านส่วนหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจว่าแม้จะเกิดความเสียหายเราก็ดูแลท่าน เงินคงไม่แก้ปัญหาทั้งหมดแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆเราทำประกันนะครับเราซื้อประกันว่าถ้าฉีดวัคซีนมีปัญหาเขาจะจ่ายให้เราบางทีเราต้องหยุดงานบ้างอะไรบ้าง
อืม
เราก็คิดว่าระบบของเราเนี่ยระบบนี้ไม่ใช่ระบบใหม่นะครับเป็นระบบที่มีอยู่แล้วในระบบหลักประกันสุขภาพของเราเพราะการรักษาพยาบาลเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายได้โดยที่ไม่มีใครผิด
อ๋อเหรอ ครับ คือ
ไม่มีใครผิดไม่มีหมอคนไหนอยากทำให้ผู้ป่วย
ใช่ มนุษย์ไม่ใช่รถยนต์เปลี่ยนปั๊บมันได้
ถูกต้องเพียงแต่ว่าท่านเกิดแพ้ยา
ครับ
อย่างเงี้ยท่านเกิดความเสียหายเราก็มีเงินก้อนหนึ่งไว้จ่ายอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยประยุกต์วิธีการเดิมของเราเนี่ยมาใช้กับวัคซีนด้วยเพราะเรารู้ว่าวัคซีนเนี่ยความหวั่นไหวหรือความไม่มั่นใจเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเพราะถ้าคนฉีดน้อยไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
คนฉีดน้อยคนป่วยก็ยังเยอะอยู่จะทำอย่างไร
ถูกต้องครับ ก็เลยทำให้มีกลไกนี้ว่าอย่างน้อยถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้วเกิดความเสียหายเนี่ยเรามีกลไกลงไปช่วยเหลือ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านเกิดต้องล้มหมอนนอนเสื่อไประยะหนึ่งเราก็จะมีการจ่ายให้ท่านไม่เกิน 100,000 บาท
อืม
โดยเราพยายามทำให้เร็วที่สุดโดยตั้งกรรมการอยู่ในระดับเขตทุกเขตเลย
ครับ
แล้วท่านมีปัญหาท่านไปร้องกับโรงพยาบาลที่ท่านฉีดก็ได้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้หรือเขตสปสช.ก็ได้ ทุกอาทิตย์กรรมการนี้จะประชุมกัน
ครับ
ไม่เกิน5วันเราก็จ่ายเงินท่านเลยจ่ายเงินท่านเลยเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่ามันเหมือนกับท่านมีประกันส่วนหนึ่งไว้ว่า ฉีดวัคซีน
ถ้าวัคซีนแล้วทำให้เธอป่วย
ถ้าท่าน ป่วยหรือขาดงานหรืออะไรเงี้ยรัฐบาลเข้ามาดูแลส่วนท่านจะไปซื้อประกันเพิ่มอะไรยินดีตามสบายท่านเลยท่านจะซื้อเท่าไหร่เป็นเรื่องของท่านเพราะค่าของความเสียหายแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแต่อย่างน้อยรัฐเข้าไปดูแลคนยากไร้ที่ไม่มีเงินที่จะไปประกันอย่างน้อยเมื่อท่านจะเกิดความเสียหายรัฐเข้าไปดูแลอย่างน้อยเป็นการแสดงเจตจำนงว่าเราดูแลทุกขั้นตอน
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่การหาวัคซีนการฉีดวัคซีนจนทั้งผลเสียที่เกิดจากวัคซีน
ครับ ครับ
รัฐก็จะควรจะดูแลประชาชนทั้งหมดครับ
ครับโอเค นั่นคือเรื่องราวที่เป็น ความเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราทุกคนหมายเลขที่ท่านผู้ชมควรจะจดไว้นะครับ1330 1668 และก็ 1669 3 หมายเลขนี้รัฐจะดูแลท่านตั้งแต่เริ่มรู้ว่าท่านป่วย
และ1669ครับผม ครับ
จนหายรวมไปถึงกลไกของการฉีดวัคซีนด้วย
ถูกต้องครับ
แต่ที่สำคัญก็แน่นอนก็คงต้องป้องกันตัวกันต่อไปตลอดเวลาคุณหมออยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับผมเดาว่าโรคนี้จะไม่หายไปจากโลกใบนี้ได้ง่ายๆ
ต้องเรียน ถูกต้องครับผมคิดว่าโควิดเนี่ยคงจะอยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วมันอาจจะเปลี่ยนสิ่งที่เราเคยเชื่อเคยคิดเคยปฏิบัติมา ก็ยังคิดว่าช่วงนี้ก็ ยังคงขอความร่วมมือกับประชาชนนะครับว่าเรายังไม่ได้พ้นภาวะวิกฤตจากโควิดการดูแลป้องกันตนเองออกนอกบ้านขนาดนี้ควรจะใส่หน้ากาก
ครับ
ใส่ตลอดเวลาไม่ควรถอดหน้ากากเกิน5นาทีทุกๆ15นาทีมันล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
ครับ
ทานอาหารก็ควรจะซื้อกลับมาทานที่บ้าน
ครับ
อยู่ที่บ้านก็ควรจะเว้นระยะห่างกับคนในบ้านผมคิดว่ายังคงต้องทำอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าสถานการณ์ดีขึ้นและเมื่อมีวัคซีนได้ฉีดวัคซีนจำนวนมากพอ วันนั้นเราอาจจะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ก็ยังคงขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนและก็ขอความร่วมมือไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งช่วยกันให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับผม
ครับครับขอบพระคุณคุณหมอจเด็จ ธรรมธัชอารีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โควิดไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของคนทั้งโลกเป็นเรื่องของความร่วมมือเป็นเรื่องของความตั้งใจและความอดทน ฝ่ายที่อดทนกว่าจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างเรากับไวรัสเราน่าจะเป็นฝ่ายอดทนกว่าครับขอบพระคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ